สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนสงประภา เริ่มสีกันเทคนิคดอนเมืองถึงสิ้นสุดแถวศรีสมานนะครับ ก่อนอื่น ถนนสงประภาอยู่ตรงไหน ถนนสงประภาอยู่แถวเขตดอนเมืองนะครับ อยู่แถวแถว เ เริ่มจาก เชิดวุฒากาศนะครับ ไปทะลุถนนศรีสมานแล้วก็ ชนกันกับถนนติวานนท์นะครับ นำมาดูกันนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยแอดมินมาเข้าห้องน้ำนะครับ ก็เลย เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วจะเริ่มอีกฝั่งทางด้าน ขวามือนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับสำหรับตรงนี้ถนน สงประภาด้านหน้านี่ก็คือสนามบินดอนเมืองนะครับ ทะลุกันเลย สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มาว่ากันด้วยเรื่อง หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับ ตามถนนต่างๆของกรุงเทพ และปริมณฑลนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ละแอเรียแต่ละแห่งแต่ละเขตแต่ละที่เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า อันนี้แอดมิน ข้ามมาฝั่งเริ่มต้นมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ก็คือ ฝั่งที่บอกว่าจะมาทางขวามือก็คือตรงนี้แหละนะครับ เป็นอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะมุ่งหน้าไปโน่นเลยนะสิ้นสุดที่ศรีสมานเลยนะครับสำหรับช่วงแรกๆเลยเนี่ยก็คือจะ เริ่ม ตรงนี้ก็คือโรงเรียนนะครับ ศรีกันนะครับ เป็นโรงเรียนมัธยมใน แขวงศรีกันเขตดอนเมืองดอนเมืองนะครับ ตรงนี้ก็ผ่านมาเรียบร้อยนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ได้พูดถึงในแนวตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ต่อนะครับ สำหรับตึกแถวอาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่นะครับ ที่สังเกตเนี่ยก็เปิดตามปกตินะครับ ไม่ค่อย มีการปิดเท่าไหร่นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่น่าจะใช้คำว่าหมดยุคตึกแถวบนถนนสงประภานะครับ ก็เห็นมีการเปิดกันแทบจะทุก ตึกทุกอาคาร แต่ว่าในแนวการ ทำธุรกิจหรือว่าทำมาค้าขายในย่านถนนสงประภาส่วนใหญ่จะเป็นร้านค้า แบบบ้านๆนะครับ ก็จะเป็นมีบริษัทห้างร้านบ้าง บริษัท ต่างๆเนี่ยก็มีเปิดประปรายคละกัน แต่ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นในแนวแบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ก็คือเป็นร้านค้าร้านขายของชำแล้วก็ร้านแบบ สไตล์ ไม่ใช่เป็นบริษัทใหญ่โตอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็แต่ว่าก็จะมีห้างอยู่นะครับ มีห้างหรือว่าศูนย์การค้าอยู่ เอ่อเหมือนกันนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะชื่ออะไรนะครับ ตรงนั้น ก็ ดูกันไปเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นตลาดนะครับ พี เอ แอดมินเองก็ไม่เคยเข้าไปหรอกตลาดแต่ก็เห็นป้ายว่าเป็นตลาด บุญอนันต์นะครับตรงนี้เห็นมีป้ายนะครับ ก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้อาจจะตึกห่างไปหน่อยนะครับตึกแถวไม่ค่อย หนาแน่นแต่จะมาหนาแน่นในเรื่องคอนโดนะครับในด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ย คอนโดขึ้น เยอะเลยนะครับหรูหราแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับแทนแทนที่ตรงนี้ก็ไกลจาก สนามบินดอนเมืองแต่ว่าจะใกล้กับทางด่วน ขึ้นลงทางด่วนนะครับน่าจะ มีส่วนทำให้คอนโดเนี่ย ขึ้นกันแบบเยอะเลยนะครับหลายตึกหลายอาคารหลาย ชื่อนะครับตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะผ่านมา เรื่อยๆนะครับมาเป็นวิทยาลัยเทคนิคนะครับ วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะครับตรงนี้แล้วก็จะมี ก็ร้านค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้อาจจะห่างๆไปนิดนึงนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับคือในลักษณะที่ว่าห่างๆตรงนี้ก็ จะ เป็นใน เรื่องของบริษัทนะฮะเมื่อเมื่อสักครู่อย่าง โตโยต้า หรือว่า ซูซูกิ อย่างเงี้ยมันก็ เฉพาะ สองเจ้านี้ก็กินเนื้อที่กันเยอะแล้วนะครับตึกแถวก็เลย หลบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถึงไหนแล้วก็ ยังอยู่ที่เดิมนะครับก็คือถนนสรงประภา แล้วในเรื่องของตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ถึงแม้จะห่างแต่ก็ยังเปิดกันทุกๆตึกทุกๆอาคารอยู่เหมือนกันนะครับทุกร้านหลายๆร้านก็เปิดตามปกติ ไม่ค่อยมีปิดนะครับตรงนี้ก็ข้าม มาจนถึงศรีสมานแล้วนะครับตรงนี้ ก็นี่แหละทางด่วนระยงระยางนะทางด่วนศรีสมาน ที่ว่าทางด่วนศรีสมานก็คือตรงนี้แหละนะครับ เราก็เคยแต่ได้ยินแต่ชื่อศรีสมานศรีสมานคือตรงไหน เอ่อก็นี่เลยนะครับ ก็ ขวามือ จะมีห้างโรบินสันด้านซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้เป็นสวนสมเด็จนะครับสวนสาธารณะก็ ถือว่าเป็นปอดหรือว่าเป็นแหล่งพักผ่อนสถานที่ออกกำลังกายของคนในย่านนี้ ตรงนี้จะไม่ใช่กรุงเทพนะครับเป็นนนทบุรี อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ สำหรับคลิป หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนน สรงประภานะครับก็เริ่มมาจากโน่นเลยนะครับ เชิดวุฒากาศแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆจนถึงศรีสมานนะครับในรูปแบบตึกแถวอาคารพาณิชย์ ไม่มีการ หมดยุคนะครับเต็ม steam เลยนะครับตรงนี้ก็คือเปิดกันเต็มที่นะครับไม่มี ห้าง แบรนด์เนมหรือว่าห้างใหญ่ๆนี่เพิ่งเจอเนี่ยตรงนี้แหละนะครับศรีสมานห้าง โรบินสันแล้วก็ เป็นศูนย์การค้าที่คนแถวนี้ก็คงจะมาใช้บริการกันนะครับ สำหรับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนสรงประภาเขตดอนเมืองกรุงเทพ แล้วมาต่อด้วยศรีสมานอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ สองจังหวัดเลยนะครับตรงนี้ก็คือกรุงเทพมานนท์ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนสรงประภา ต่อด้วยถนนศรีสมาน สำหรับคลิปนี้นะครับ สรุปคือไม่มีหมดยุคนะครับตึกแถวอาคารพาณิชย์ในถนนสองเส้นนี้นะครับที่ต่อกันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ